ทำนิติกรรมสัญญาจะไปซื้อขายที่ดินจะไปติดต่อกรมบังคับคดีก็ต้องระวังครับ แม้กระทั่งเอกสารปลอมเอกสารราชการในคดีนี้ ยังมีการปลอมนะครับ นะครับยังมีการปลอมนะครับครับ ปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการและเป็นเรื่องของการใช้เอกสารปลอม พี่น้องประชาชนที่เคารพครับใครที่ต้องทำนิติกรรมสัญญา ต้องระมัดระวังนะครับ เวลาท่านจะไปกู้ยืมเงินหรือจะไปให้กู้อะไรต่างๆเนี่ยท่านต้องให้คู่สัญญาลงชื่อต่อหน้าท่านจำผมเลยนะ ให้เขาลงชื่อต่อหน้านะครับ ถ้าลงชื่อต่อหน้าแล้วเนี่ยโอกาสจะเป็นเอกสารปลอมมันก็มีน้อย นะครับ หลายคดีที่ผมรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นคดีกู้ยืมคดีสัญญาซื้อขายอะไรต่างๆปรากฏ ไปลงชื่อกันลับหลัง นะครับ นะฮะพอลงชื่อลับหลังแล้วมันก็มีการปลอมลายมือชื่อกัน นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโอนรถโอนลอย นะครับ นะหรือเรื่องหรือเรื่องการซื้อขายสินค้าหรือกู้ยืมหรือค้ำประกัน เพราะฉะนั้น คำแนะนำในการใช้ชีวิต นะครับ การลงลายมือชื่อในสัญญากู้ สัญญาค้ำประกันสัญญาซื้อขายต้องลงต่อหน้าเรานะถ้าเป็นไปได้ ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วย จะเป็นการดีนะฮะเพราะทุกวันนี้มีลายมือปลอมเยอะ นะครับนะด้วยความห่วงใยนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดแชร์นะครับอย่าลืมแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้อาจารย์ อาจารย์ก็จะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนทุกวันจุกรู้นะครับนะความรู้ล้วนๆตังไม่ต้องเสีย นะพอมีความรู้กฎหมายใครก็จะมารังแกเราไม่ได้ นะครับนะแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับนะให้กำลังใจนะครับนะนะครับถ้าให้กำลังใจอาจารย์เยอะๆอาจารย์ก็จะมาจัดทุกวัน นะเราเอาแต่เรื่องที่ดีมีประโยชน์นะครับ คดีปลอมเอกสารศาลฎีกาได้พิพากษาคดีหมายเลขดำที่ สองศูนย์เก้าสองทับหกสี่ อัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลย ศาลฎีกาตัดสินว่าการปลอมเอกสารไม่จำต้องมีเอกสารที่แท้จริงอยู่ก่อน และไม่จำต้องทำให้เหมือนจริง หนังสือสัญญาจะซื้อขายที่ดินและหนังสือเรื่องคำสั่งรอการพิจารณาการจำหน่ายทรัพย์ เป็นเอกสารปลอมที่มุ่งประสงค์ให้สอเสือ และผู้พบเห็นหลงเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริง ซึ่งเจ้าพนักงานบังคับคดีได้ทำขึ้นในหน้าที่ จึงเป็นเอกสารราชการปลอม การที่จำเลยนำหนังสือดังกล่าวไปมอบให้กับนายสอเสือเป็นการกระทำความผิดฐานใช้เอกสารปลอม ศาลชั้นต้นจำคุกสองปีปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอม นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปทำนิติกรรมสัญญาจะไปซื้อขายที่ดินจะไปติดต่อกรมบังคับคดีก็ต้องระวังครับ แม้กระทั่งเอกสารปลอมเอกสารราชการในคดีนี้ ยังมีการปลอมนะครับ นะครับยังมีการปลอมนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ สองศูนย์เก้าสองทับสองห้าหกสี่ เอกสารราชการถ้าประชาชนไปปลอมก็โดนมีความผิดฐานใช้เอกสารราชการปลอมโทษมันก็จะหนักกว่าเดิม ปลอมเอกสารธรรมดาก็หนักแล้วนี่ไปปลอมเอกสารราชการ นะครับนะ เอ่อการปลอมเอกสารศาลฎีกาบอกว่า นะปลอมขึ้นมาเพื่อให้หลงเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริงอาจจะไม่มีเอกสารที่แท้จริงก็ได้ ก็มีความผิดฐานปลอมเอกสารแล้ว นะครับนะนะครับนะครับ นะไม่จำเป็นต้องมีเอกสารจริงทำเอกสารปลอมแต่ไปเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นนะไปอ้างเป็นลายมือเจ้าพนักงานบังคับคดีอันนี้มีความผิดครับ นะครับมีความผิดนะฮะจำไว้เลยนะ ถ้าคนปลอมคนใช้เป็นคนเดียวกันลงโทษฐานใช้เอกสารปลอมเข้าใจนะครับ นะฮะนะครับขอบคุณมากครับอืมนะครับพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องแรกนะครับ นะครับอืมนะฮะนะครับนี่ก็ให้ความรู้กันเต็มที่นะครับ นะ นะเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็แสดงความคิดเห็นต่างๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์เบอร์โทรศัพท์ปรึกษากฎหมาย ปรึกษา ข้อพิพาทต่างๆที่ท่านมีปัญหาแล้วยังไม่รู้ว่า ท่านจะไปสอบถามกับใครโทรไปที่ไหนก็เก็บเงินโทรไปที่ไหนก็เก็บเงิน โทรมาที่เบอร์ที่หน้าจอ Facebook YouTube ทนายคลายทุกข์ สอบถามปัญหาได้ เป็นบริการสังคมเราให้แนะนำให้คำแนะนำทางข้อกฎหมายเราไม่ทำตัวเป็นศาลว่าผิดหรือถูก นะครับนะเบอร์โทรอยู่ที่หน้า Facebook YouTube ท่านจดไว้ พอท่านมีความทุกข์ความร้อนเช่นท่านไปหมิ่นประมาทเขาไปแสดงความคิดเห็นด่าชาวบ้านแล้วท่านต้องติดคุกติดตารางไม่มีคนเอาข้าวผัดโอเลี้ยงไปเยี่ยมหรือท่านได้รับหมายเรียกตำรวจโดนจับคดีหมิ่นประมาทคดีฉ้อโกงท่านก็จดเบอร์ไว้แล้วโทรมา ท่านก็จะได้ความรู้จากทนายเดชาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนจดเบอร์ไว้ วันหนึ่งท่านอาจจะต้องติดคุกก็ได้ หรือวันหนึ่งท่านอาจจะถูกโกงก็ได้ นะครับ นะจริงไหมครับพี่น้องครับก็ฝากให้ทุกคนที่มาดูรายการของผมนะครับ นะครับช่วยให้กำลังใจกับผมด้วย นะครับนะผมก็จะ ให้เบอร์โทรไว้ติดในเวลาที่ท่านมีความทุกข์ท่านเกิดอุบัติเหตุรถชนท่านก็โทรหาผมได้โดนทวงหนี้ก็โทรหาผมได้ถูกโกงก็โทรหาผมได้ นะครับนะเบอร์นะครับผมให้ไว้นะครับนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับทนายเดชานะครับ นะฮะอันนี้เรื่องแรกไปแล้วจบ เรื่องที่สองครับเป็นเรื่องของการซื้อคอนโด หลายๆคนบ้านพักอยู่คอนโดการซื้อคอนโดกับซื้อบ้านไม่เหมือนกันนะ นะบ้านมันอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรคอนโดมันเป็นลักษณะ คอนโดไม่มีโฉนดมีแต่เอกสารสิทธิ์ นะไม่เหมือนกัน เวลาพูดถึงคอนโดนะครับพี่น้องประชาชนครับช่วยกันแชร์ครับ พูดถึงคอนโดเนี่ยนะครับหมายถึงเอกสารสิทธิ์ ไม่ใช่ไม่ใช่กรรมสิทธิ์แต่ถ้าพูดถึงบ้านจัดสรรเรียกว่ากรรมสิทธิ์เพราะอะไรเพราะบ้านจัดสรรทั้งบ้านทั้งที่ดินเป็นของเราคนเดียวแต่ถ้าเป็นคอนโด นะ ที่ดินเป็นของทุกคน แต่คอนโดห้องชุดเฉพาะในห้องเป็นของเจ้าของห้องชุด เห็นนะเพราะฉะนั้นเราซื้อคอนโดหนึ่งห้องเราเป็นนะ มีกรรมสิทธิ์เฉพาะในห้องชุดแต่ที่ดินไม่ใช่เขาถึงได้เรียกว่าเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ในห้องชุด คือมีกรรมสิทธิ์เฉพาะในห้องชุดส่วนที่ดินเป็นของส่วนรวม เขาถึงเรียกว่าทรัพย์ส่วนกลาง เนี่ยบางคนมีรถอยู่คันหนึ่งจอดมันเลยสามร้อยหกสิบห้าวันไม่ได้นะครับต้องให้คนอื่นเขาจอดบ้าง เพราะที่ดินในคอนโดเป็นทรัพย์ส่วนกลางทุกคนมีสิทธิ์จอด นะครับเข้าใจนะครับ นะบางคนบอกเอ้ยเราเป็นเจ้าของห้องชุดเราก็เอาเราก็อ่าเอารถมาจอดสามร้อยหกสิบห้าวันก็ได้ไม่ใช่เข้าใจคลาดเคลื่อน เป็นไงฮะความรู้กันเป็นไงแต่ถ้าหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเราจอดได้ นะครับบ้านเราที่จอดรถในบ้านเรา นะเราจอดได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับจุกรูนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจให้ถูกต้องผมเองเป็นเคยเป็นกรรมการหมู่บ้านเคยเป็นแล้วก็เป็นประธานนิติบุคคลอยู่ก็ขอให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน นะครับนะ นะครับนะ วันนี้นะครับมีคดีครับศาลฎีกาตัดสินนะครับคดีที่สองแปดแปดสี่ทับหกสี่ ศาลฎีกาตัดสินว่า ประกาศขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดีกำหนดให้ผู้ซื้อทรัพย์ต้องเป็นผู้ชำระหนี้สินค้างชำระต่อนิติบุคคล การที่บริษัทบอใบไม้เข้าร่วมประมูลซื้อทรัพย์เท่ากับตกลงยอมรับข้อกำหนดในการขายทอดตลาด เมื่อจำเลยนะครับหมายถึงเจ้าของห้องชุดเดิมมีหนี้ค่าใช้จ่ายส่วนกลางค้างอยู่ คนที่ซื้อ คอนโดไปหรือห้องชุดไปก็ต้องรับไปทั้งพูดง่าย นะทั้งทรัพย์สินและหนี้สินนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปจ่ายค่าส่วนกลางที่ค้างชำระ นะครับเมื่อจ่ายเรียบร้อยแล้ว นะครับชำระอะไรต่างๆจบสิ้นแล้วนิติบุคคลจะมาฟ้องเรียกค่าส่วนกลางซ้ำซ้อนไม่ได้ ไม่มีอำนาจฟ้องนะครับนะเพราะว่าเขาตกลงเขาจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะนะครับเพราะนั้นใครจะไปซื้อคอนโดอย่าลืมมันมีค่าส่วนกงส่วนกลาง นะครับนะครับเข้าใจนะให้ความรู้นะครับเข้ามาแล้วก็ ถ้าเห็นว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดนั้นมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเป็นกฎหมายใกล้ตัวก็แชร์ด้วยนะครับจุกรู จุกรูนะครับนะครับจุกรูนะครับให้ความรู้นะก็แชร์กันไปนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ นะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอ่าอ่าการซื้อขายอาคารชุดใครซื้อต้องรับผิดชอบเรื่องส่วนกลาง ปัจจุบันมีการแก้กฎหมายเรื่องการขายทอดตลาดแล้ว เวลาเขายึดคอนโดจะขายทอดตลาด เจ้าพนักงานเขาจะแจ้งมาที่นิติบุคคลว่าเอ้าให้แจ้งมาค้างค่าส่วนกลางเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะขายทอดตลาดแล้วเขาจะหักเงินไว้ให้นิติบุคคล เขาแก้กฎหมายแล้วมันจะไม่ยุ่งยากแล้ว นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ อาอาจารย์เดชามาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนว่า นะครับการซื้อขายคอนโดมันเป็นอย่างนี้นะมันมีค่าส่วนกลาง นะเราจะไปซื้อจะอะไรเนี่ยบางคนไปซื้ออาอาคารชุด ปรากฏตกลงตกลงราคากันห้าแสนแต่ปรากฏเขาค้างส่วนกลางอยู่สองแสนก็ต้องซวยต้องจ่ายสองแสนน่ะ ซวยไหม นะครับ เออนะครับนี่ก็ฝากไว้ นะต้องระวังนะครับ ฝากไว้ด้วยความรักและความห่วงใยนะครับจากทนายเดชานะครับนะนะครับก็ให้ความรู้กันเต็มที่ นะครับก็ฝากฝากไว้เป็นไงนะได้ความรู้ไหมครับอืม นะครับอืมนะครับ นะครับเชิญนะครับ ใครที่นะครับอ่านะ เห็นว่าดีมีประโยชน์เป็นกฎหมายใกล้ตัวพี่น้องประชาชนคิดว่าสิ่งที่ผมกำลังให้ความรู้อยู่นี้ ได้ประโยชน์ไหมครับ นะครับนี่คือเอามาจากคำพิพากษาสอนประชาชนประชาชนจะได้รู้กฎหมายพี่น้องว่าเราควรจะรู้กฎหมายไหมครับ ดีมีประโยชน์ช่วยกันแชร์ครับนะครับนะนี่ก็ฝากนะครับอืมนะฮะนี่ให้ความรู้กันเต็มที่นะครับ อืมนะครับ นะฮะเราไม่ต้องห่วงแล้วครับ เราให้ความรู้กันเต็มที่ นะฮะนะนะครับนะครับอืม อืมนะครับ เออนะฮะ ว่ากันไปนะครับอืมนะครับมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะครับ อืม นะครับเอาจบไปแล้วเรื่องคอนโดนะครับแล้วใครมีปัญหาข้อกฎหมายมีปัญหาเรื่องคดีความต่างๆเบอร์โทรอยู่แล้ว มีอยู่แล้วนะครับท่านโทรมาปรึกษาในเวลาที่ท่านมีความทุกข์ใจ นะครับหรือท่านต้องการคำแนะนำทางด้านกฎหมายทนายคลายทุกข์ ก็เป็นอ่า เป็นที่แห่งหนึ่งที่ท่านสามารถ เนี่ยนะครับที่ท่านจะได้ความรู้ได้นะครับ นะนะครับเข้ามานะครับสอบถามได้ เมมเบอร์ไว้นะครับอืมอืมนะครับอืม เรื่องต่อไปนะครับเป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการซื้อที่ดินสปก.ทุกวันนี้แม้กระทั่งนักการเมืองนักธุรกิจประชาชนชอบซื้อที่ดินสปก.ที่ดินสปก.ซื้อขายไม่ได้นะครับอาจารย์เดชาจะบอกนะครับอย่าไปซื้อที่ดินสปก.ซื้อไม่ได้ นะครับใครมีปัญหาเรื่องที่ดินสปก.ก็มีเบอร์โทรโทรมาปรึกษาได้ซื้อไม่ได้ ช่วยกันบอกกล่าวไปซื้อไม่ได้ นะครับนะซื้อไม่ได้นะครับที่ดินสปก.เพราะที่ดินมันเป็นของหลวง นะครับเขาให้ทำกิน นะให้เกษตรกรไม่สามารถซื้อขายยกให้ใครก็ไม่ได้ต้องตกทอดทางสายเลือด พ่อจากลูกลูกจากพ่ออะไรต่างๆว่าไปซื้อขายอะไรไม่ได้เลย จะไปยินยอมให้คนอื่นมาทำประโยชน์ก็ไม่ได้ก็ถือว่าผิดเงื่อนไขเขาต้องยึดคืน นะครับ นี่คือความรู้ที่อาจารย์เดชานะครับให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจอาจารย์ด้วย นะครับนะนะนะครับก็ให้ความรู้กันทุกวันพี่น้องประชาชนน่าจะได้ประโยชน์นะครับ อ่านะครับ เอานะครับต่อไปนะครับเรื่องสปก.นะครับศาลฎีกาตัดสินนะครับฎีกาที่ สามสองศูนย์สี่ทับหกสี่ ที่ดินพิพาทนะครับเป็นส่วนหนึ่งของที่ดินสปก.แต่ปรากฏว่าคนที่ได้รับอนุญาตดำนำไปแบ่งขาย นะพอไปแบ่งขายเสร็จแล้วคนที่เขาซื้อมาเขาก็ไปทำการเกษตรปลูกต้นยางพารา พอปลูกต้นยางพาราเสร็จแล้ว นะก็มีบางคนครับแอบเข้าไปขโมยนะลักเอาน้ำยางจากยางพารา นะเขาก็เลยไปแจ้งตำรวจตำตำรวจก็ส่งอัยการอัยการก็ส่งฟ้อง นะครับ นะครับจำเลยเขาต่อสู้ว่าเฮ้ยที่สปก.ต้นยางพาราก็เป็นส่วนควบของที่ดินของหลวงเพราะฉะนั้น ไอ้ผู้เสียหายเนี่ยไม่มีไม่อ่าไม่มีอำนาจฟ้อง ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งความศาลฎีกาบอกว่า ความผิดฐานลักทรัพย์เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน จำเลยก็รู้อยู่แล้วว่า ผู้เสียหายรายนี้ นะครับผู้เสียหายเนี่ย รู้อยู่แล้วว่า ผู้เสียหายเนี่ย เป็นคนปลูกต้นยางพารา ในที่ของสปก.นะครับ การที่ไปกรีด ไปเอาเอาน้ำยางเอาน้ำยางจากต้นยางพารา เป็นการ เขาเรียกอะไรเป็นการทุจริต นะครับนะ นะเมื่อเป็นการทุจริตและเป็นการแสวงหาประโยชน์ที่ผิดกฎหมายเนี่ย จำเลยไป ไปเอาน้ำยางต้นยางพารา ในที่ดินสปก.นะครับก็เป็นการลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ก็ศาลก็จำคุกไปคดีนี้นะ นะมันเป็นคดีอาญาแผ่นดินจะต่อสู้ว่าผู้เสียหายไม่มีสิทธิ์แจ้งความไม่ได้เพราะมันเป็นอาญาแผ่นดินผู้เสียหายไม่ต้องแจ้งความตำรวจก็สอบสวนได้ เพราะอาญาแผ่นดิน นี่ครับ สุดท้ายศาลจำคุกไป รวมสองกระทงกระทงละหนึ่งปีหกเดือน ติดคุกไปต้องชดใช้เงินเขาด้วย เพราะฉะนั้นใครไปใครไปเสียค่าโง่ซื้อที่ดินสปก.ไปแล้วไปปลูกต้นยางนะแล้วปรากฏมีคนมาตัดยางนะครับท่านฟ้องเองไม่ได้นะครับท่านต้องใช้วิธีการแจ้งความแล้วให้อัยการเขาฟ้องแทนท่าน มันก็ติดคุกครับ นะครับก็ติดคุกไปครับเป็นไงฮะคดีนี้ได้ประโยชน์ไหมครับ นะเพราะนั้นใครที่ซื้อที่สปก.ก็เอาคดีนี้ไว้เป็นประโยชน์ นะนะครับนะครับนะครับเข้าใจไหมครับได้ประโยชน์ไหมครับ อืมนะครับนะได้ประโยชน์ไหมครับ อ่านะฮะอืมนะครับ เออนะฮะนะครับนี่คือได้ประโยชน์เลยครับนะคำพิพากษาของศาลฎีกาที่มาอ่าให้ความรู้กับท่านได้ประโยชน์ไหมครับ ถ้าได้ประโยชน์ช่วยแสดงความคิดเห็นด้วย นะครับว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังทำอยู่นี้สังคมได้ประโยชน์นะครับนะได้ความรู้ทางกฎหมายนะครับท่านไม่ต้องไป ไปหาความรู้ที่ไหนที่นี่นะครับความรู้เต็มที่ นะครับเข้าใจนะครับอ่านะครับนะเป็นกำลังใจให้อาจารย์เยอะๆนะครับนะต่อไปนะครับอืมนี่ก็จำคุกกันไป นะอ่านี่ศาลตัดสินดีมากอาญาแผ่นดิน นะครับไม่ต้องมีการแจ้งความ คดีไหนก็แล้วแต่ทรัพย์สินของเราดันไปปลูกอยู่ในที่สาธารณะ หรือในที่หลวงท่านอย่าไปฟ้องเองนะครับท่านไม่ใช่ผู้เสียหายเพราะ ต้นไม้ที่ปลูกในที่ดินของหลวงเป็นส่วนควบจึงไม่ใช่ทรัพย์สินของท่านทางออกของท่านท่านต้องแจ้งความ ท่านต้องแจ้งความครับ นะท่านต้องแจ้งความนะครับจำไว้เลยนะใครไปปลูกต้นไม้บนที่ดินสปก.ฟ้องเองไม่ได้ต้องแจ้งความต้องใช้บริการตำรวจ นะครับแต่ถ้าฟ้องเองยกฟ้องเพราะ ท่านไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สินนะครับชัดเจนนะฮะอันนี้คำพิพากษาดีมากเลยนะครับ เรื่องต่อไปครับโอ้โหเป็นเรื่องสำคัญเรื่องผัวเมียครับ ใครมีผัวมีเมียฟังทางนี้ครับ นะครับฟังทางนี้นะครับได้ความรู้นะฮะ เป็นคดีหนี้ร่วมผัวเมียครับ นะจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยวันดีคืนดีหย่ากัน นะ ศาลฎีกาตัดสินนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ สามเจ็ดห้าศูนย์ทับสองห้าหกสี่ ผัวเมีย จดทะเบียนสมรสกันมีทรัพย์สินทำมาหาได้ร่วมกันเรียกว่าสินสมรสนะครับพอเลิกกันจดทะเบียนหย่าต้องแบ่งทรัพย์สินเท่าเทียมกัน นะครับต้องแบ่งทรัพย์สินเท่าเทียมกันนะครับ นะตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดสี่และมาตราหนึ่งห้าสามสาม นะครับและหนี้สินก็ต้องแบ่งเท่ากันคือพูดง่ายผัวเมียจดทะเบียนสมรสเลิกลากันทรัพย์สินก็ต้องแบ่งเท่ากันหนี้สินก็ต้องเท่ากัน นะครับนะนี่ศาลฎีกาตัดสินนะเพราะฉะนั้นใครเป็นผัวเป็นเมีย พอเลิกกันปุ๊บทรัพย์สินก็ต้องคนละคนละครึ่ง นะทรัพย์สินก็คนละครึ่งหนี้สินก็คนละครึ่ง ศาลฎีกาตัดสินแล้วนะครับนะนะครับ นะและพอตัดสินเรียบพอหย่ากันเรียบร้อย ยังไม่ได้แบ่งสินสมรสก็ถือว่าทรัพย์สินที่ ที่มีอยู่หลังจากจดทะเบียนหย่านั้นเรียกว่ากรรมสิทธิ์รวมทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องคนละครึ่งหมด นะต้องคนละครึ่งหมดเห็นนะแต่คดีนี้มีปัญหาก็ปรากฏพอหย่าเสร็จ ไอ้บ้านและที่ดิน ดันติดจำนองแบงค์ นะเมียเป็นคนผ่อนอยู่คนเดียวผัวไม่ผ่อน นะครับ นะผ่อนอยู่คนเดียวครับเป็นหนี้เป็นสิน นะพอถึงเวลาปุ๊บนะไอ้นะอืม นะอ่า เมียเนี่ย นะครับเมียเมียก็บอกว่าเฮ้ย หลังจากหย่าแล้วผัวไม่ผ่อนเลยเมียผ่อนอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นจะแบ่งคนละครึ่งมันไม่เป็นธรรม นะเพราะมาหักเงินเดือนเมียทุกเดือนเมียก็บอกว่าคำนวณเป็นสัดส่วนแล้วเนี่ยนะตัวเองต้องได้ส่วนแบ่งเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวเองต้องได้สักแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยขอกันส่วน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำได้ไหมศาลฎีกาบอกทำไม่ได้ นะ ที่ดินสินสมรสเนี่ยโดนยึดไปแบงก์บอกจะมากันแปดสิบหกส่วนไม่ได้ก็กันได้แค่กึ่งเดียว กันได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันส่วนนะ นะถ้าจ่ายเงินไปเยอะก็ต้องไปฟ้องผัวเอง นะครับนะที่ตัวเองอ่าที่ตัวเองจ่ายเกินไปเกินส่วน นะครับนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเราเลิกกับผัวเลิกกับเมียแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีใครผ่อนเนี่ยเราก็ต้องมานั่งตกลงกันนะว่าจะเอายังไงกัน มาทำบันทึกตกลงใครจะต้องรับผิดชอบอะไรเพราะถ้าเราผ่อนคนเดียวถึงเวลาโดนยึดไปเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย ก็ยึดหมดเลยทั้งแปลง นะนะครับ นะหรือว่าถ้าเราไม่เกี่ยวข้องก็กันได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะกัน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรต่างๆไม่ได้นะครับอันนี้ก็ให้ความรู้กับประชาชนนะครับเข้าใจนะครับ นะอย่าลืมนะครับฟังแล้วมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ช่วยแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้อาจารย์ว่าสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ยดีมีสังคมได้ประโยชน์ครับนะเอามาอ่านะครับเข้าใจนะครับอืมนะ อืม นะครับนะครับ เอ่อนะครับนะมีประโยชน์ไหมครับ เห็นไหมใช้เป็นใช้เป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตได้นะครับอืมนะครับ อืม อืม นะครับแชร์กันไปเยอะๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ ถ้าใครเห็นว่าดีมีประโยชน์สิ่งที่พูดเนี่ยโอ้โหได้ประโยชน์ล้วนๆเลยก็แสดงความคิดเห็นมาอืมอืมนะครับอืมครับ ครับ อ่านะครับ อืมนะครับ อืม ตำรวจจะตรวจสารเสพติดเราไม่ได้เราไม่ให้ตรวจได้ไหมได้ครับ นะครับได้นะฮะเราไม่ให้ตรวจก็ได้แต่ตัวเขาก็จะจับตัวไปโรงพักนะก็ดำเนินคดีขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับอืมอาจารย์หัวเราะหน่อย <laughs> จุกรูนะครับอืมนะครับสวัสดีครับอืม อืม ครับอืม นะครับ อืมนะครับขอบคุณมากครับนะครับอ่า ครับ อืม นะครับก็ นะครับช่วยกำลังใจเป็นกำลังใจนะครับผมก็จะได้มาจัดรายการให้ความรู้ทุกวันนะครับอ่าต่อไปครับ เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรวะเนี่ย อ่าไปกู้เงิน นะไปกู้เงินเสร็จแล้วเนี่ย ลงชื่อในสัญญากู้เงินว่ารับเงินไปแล้ว เอาที่ดินไปจำนองลงชื่อว่ารับเงินไปแล้วคดีนี้ล้านกว่าบาท แต่ปรากฏไม่ได้รับเงินวันดีคืนดีเจ้าหนี้มาฟ้องทั้งๆที่เราไม่ได้รับเงินแต่สัญญากู้สัญญากู้บอกว่าเรารับเงินไปแล้วสัญญาจำนองก็บอกเรารับเงินไปแล้ว ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษานะครับที่ สามเจ็ดหกเก้าทับหกสี่ สามเจ็ดหกเก้าทับหกสี่ครับ นะ จำเลย นะครับ ไปกู้เงินโจทก์นะครับ นะฮะอ่าแล้วก็ไปจดจำนอง นะครับมีสัญญาเงินกู้ว่ารับเงินไปแล้วมีสัญญาจำนองบอกรับเงินไปแล้ว จำเลยก็เลยสืบพยานว่าจำเลยไม่ได้รับเงินเลย หนึ่งล้าน นะสามแสนบาทจำเลยเอาพยานบุคคลมาสืบว่าไม่ได้มีการส่งมอบเงินเลย ข้อความระบุที่ระบุว่าได้รับเงินแล้วนั้นไม่มีมูลหนี้ต่อกัน ศาลฎีกาบอกว่าจำเลยสามารถนำพยานบุคคลมาสืบได้ว่าจำเลยไม่ได้รับเงิน เป็นไปตามวิแพ่งมาตราเก้าสิบสี่วรรคสองตอนท้าย นะครับ คดีนี้จำเลยชนะคดีโอ้โห นะครับศาลยกฟ้องเลยนะครับยกฟ้องเลยสามศาลเลย เนี่ยใครจะไปกู้เงินนี่ต้องระวังนะบางทีเนี่ยให้เซ็นเป็นสัญญากู้บอกรับเงินแล้วให้จดจำนองที่ดินบอกรับเงินแล้วแต่ปรากฏไม่มีการส่งมอบเงิน นะครับนะครับนี่แหละครับ ศาลฎีกาบอกว่าคดีนี้มันมีพิรุธหลายอย่าง โจทก์จำเลยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน นะครับไม่มีเหตุผลที่จะยอมให้กู้ยืมเงินเป็นเงินถึงล้านสามแสนบาท นะ นะครับ แล้วก็ เงินที่ให้กู้ยืมก็ไม่รู้เอามาจากที่ใด เป็นเงินสดหรือเช็คไม่โจทก์ไม่มีพยานหลักฐานมายืนยันว่า เออเอาเงินที่ไหนมาให้กู้ เงินตั้งล้านสามแสนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน นะเงินจำนวนมาก แหล่งที่มาของเงินก็ไม่มี เป็นเงินสดหรือเช็คก็ไม่รู้พยานหลักฐานไม่มี นะครับไม่มีคนมาเห็นว่ามีการส่งมอบเงินนะครับนะครับ นะ นะครับเพราะฉะนั้นศาลไม่เชื่อนะ นะฮะพยานหลักฐานจำเลยคนกู้ดีกว่าของโจทก์ ศาลยกฟ้องนะครับ ทั้งๆที่มีพยานหลักฐานง่ายเลยนี่นะครับ คดีนี้เป็นคดีสำหรับ ทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ต้องระวังถ้าเราจะมีการกู้ยืมเงินกันต้องใช้วิธีการโอนเงินผ่านบัญชีบัญชี บัญชีเจ้าหนี้ไปยังบัญชีลูกหนี้ชัดเจนหรือไม่กระจายเป็นแคชเชียร์เช็คระบุชื่อลูกหนี้ไปเลยชัดเจนนะครับนี่ก็คือการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน ที่ดินสปก.นะครับใครยังมีคำถามก็โทรมาได้นะครับหลังจากเลิกรายการก็โทรได้เบอร์โทรที่หน้า Facebook YouTube นะครับ นะครับอืมนะครับอืมอืม นะครับก็ได้ประโยชน์นะครับนะวันนี้ ก็คงเอาแค่นี้นะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกคุ้มครองพี่น้องประชาชนสวัสดีครับไปก่อนแล้วครับ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริบโรยฟื้นดินดานแหล่งน้ มไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ
Kick.